สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตร ทุนน้อยของเรานะครับ วันนี้จะพามาชมลูกหมูนะครับผม ได้ลง ลูกหมูใหม่นะครับ ทั้งหมดสิบสองตัวนะครับคอกนี้ อายุก็ประมาณสิบสี่วันครับผม นี่ครับ ก็มีทั้งหมด สิบสองตัวนะครับ นะครับ ก็กำลังจำมั่มอยู่นะครับผม จะมีตัวหนึ่งนะครับผมนี่ครับตัวนี้ครับที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ จะหลอดๆหน่อย ท้องเขาจะ เหมือนไส้เลื่อนนะครับ ตัวนี้ แต่เป็นตัวเมียครับผมไม่แน่ใจว่าเขา เป็นไส้เลื่อนหรือเปล่านะครับ ไม่ค่อยตัวเท่าไหร่นะครับแต่กินเก่งอยู่ ไม่เหมือนเพื่อนตัวอื่นตัวอื่นนี่ตัวโตแล้วครับ หมูเล็กชุดนี้นะครับผมเราจะขุนอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ให้กิน สามเวลาเช้ากลางวันเย็นนะครับ ให้ครบหนึ่งเดือนเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าเข้าสู่เดือนที่สองเราก็จะเป็นการลดต้นทุนของอาหารนะครับ ก็จะ อาหารสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะผสมพวกลำ ปลายข้าวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวต้องขุน ให้ตัวก่อนภายในหนึ่งเดือนนะครับ หัวอาหารก็อยู่ประมาณ สิบสอง สิบสามกระสอบนะครับ ให้กินกระสอบละหนึ่งตัวไปเลยนะครับ ถ้าหมดอาหารสิบสามกระสอบก็จะ เริ่ม ใช้สูตร อาหารที่ลดต้นทุนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม อันนี้หมู หนึ่งเดือนกับอีก สิบสี่วันสิบห้าวันครับตัวนี้ก็ประมาณสัก สาม สี่สิบ สี่สิบห้าวันนะครับผม หนึ่งเดือนกับอีกสี่สิบห้าวันครับผม ไอ้หนึ่งหนึ่งเดือนกับอีก สิบห้าวันนะครับผม นะครับเดือนครึ่งนะครับหมูตัวนี้อายุเดือนครึ่งนะครับ ตัวนี้จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้ ผมก็เป็น มือใหม่นะครับผมสำหรับการเลี้ยงหมูนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็ทดลองเลี้ยงมาแล้วสอง สองตัว นะครับ ก็พอจะรู้คร่าวๆแล้ว นะครับ อันนี้เป็นลูกหมู ของแม่นะครับผม อยู่คนละจังหวัดนะครับ ไปรับมาแม่แกแบ่งให้นะครับผม ก็เลยเอามาเลี้ยงนะครับ ก็ ไม่ได้ซื้อมานะครับผม แต่ถ้าลูกหมูอยู่เขตนี้ก็ตัวละ สองพันสามร้อย ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ รุ่นนี้ รุ่นหนึ่งเดือนนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิว กันต่อคลิปหน้านะครับผมครับขอบคุณครับ